ถกไม่เถียงที่จะออกอากาศช่องวัน 31วันเนี้ยวันแรกเลย
ครับ ฮะ ฮะ ถูกต้องครับ
เป็นยังไงพี่รูปแบบรายการมันมีความต่างจากเดิมยังไงบ้างไหม
เข้มข้นกว่าเดิมแน่นอนฮะแล้วก็สิ่งที่น่าจะชูในเรื่องของการทำรายการถกไม่เถียงในช่องวันนี้นะฮะก็คือการหา solution ก็คือต้องมีบทสรุป
ค่ะ
ที่ผ่านมาเราคุยคุยคุยแต่มันไม่มีบทสรุปไม่มีใครฟันธงผมจะมาฟันธงฮะสรุปไปเลยนะครับว่าเรื่องนี้มันต้องเป็นอย่างนี้จากข้อมูลที่เราได้รับมานะฮะแล้วเราก็จะสรุปไปทางนี้ฮะ
นี่ก็คือให้ดูกันไปเรื่องราวมันจะเป็นยังไงมันก็จะสรุปอยู่ในรายการนี้แหละ
จะหาข้อสรุปให้ <laughs> คุณอ๊อฟก็รู้เนี่ยบางทีมันก็สรุปไม่ได้ใช่ไหม
มันก็ไม่ได้ใช่ใช่ใช่
แต่เราจะพยายามหาข้อสรุปแล้วก็บอกนี่แหละมันควรจะเป็นอย่างนี้จากข้อมูลหลากหลาย
ครับ
นี่ทีมงานเขาแอบกระซิบมาพี่อันนี้ไม่ต้องซีเรียส
ครับผม ทำไมต้องแอบกระซิบด้วยล่ะฮะกระซิบเลยไม่ต้องแอบ
ก็เขาอยากเมาส์เขาอยากเมาส์
อ๋อโอเค
เอาเมาส์มา
เอามาโอเค
เขาเมาส์มาเขาบอกว่าพี่เนี่ยเป็นคนตั้งใจทำงานมากคือเวลาแบบมีแขกมีอะไรเงี้ยจะมีการเตรียมตัวที่หนักมากพี่เตรียมตัวยังไง
ครับ อ๋อก็นอนนะกินข้าวออกมาออกกำลังกาย
อ๋อ
หนักไหมคะหนักไหม
อันนี้มัน นั่นเป็นหนักฮะเป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมตัวไงฮะถ้าเรายิ่งแบบจดจ่อกับมันมากเกินไปเท่าไหร่มันจะยิ่งเครียดพอเครียดปุ๊บเนี่ยมันจะออกหน้าจอแล้วมันไม่ค่อยดี
อ๋อ คือเหมือนแบบครบทุกด้านไงใช่ไหมอา
ใช่เราก็ต้องใช้ชีวิตเป็นปกติใช่ไหมครบทุกด้านให้มัน relax ก็ตามข่าวนะฮะก็อ่านข่าวฟังข่าวฟังคุณอ๊อฟด้วยนะฮะแล้ววิเคราะห์แล้วก็ฟังติดตามเยอะๆ
อืม
ค่ะ
คุยกับคนเยอะๆครับนั่นคือการเตรียมตัวของผม
ค่ะ
การเตรียมความพร้อมก็คือทั้งกายและใจแหละถูกไหม
ถูกต้องฮะ
ก็อย่างที่พี่บอกเมื่อสักครู่นี้
มันต้อง relax อ่ะ